อุ้ย ตัวซ้ำปลานิลเลยนั่นน่ะเบิ้ง
ครับสวัสดีครับนานาทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับผม เดี๋ยวที่พานานาไปสัมไม้ปลานิ่นไม้เด็ดอีกครับ มื้อนี้บอกเลยว่า ม่วนแน่นอนครับผมจังใดก็ฝากนานาติดตามรับชมนำครับ ไปกันเลย
ปลากระบอกใหญ่ดีกว่า
ใหญ่เลย
เห็นเชือกพี่ไหมเนี่ย
เอาเชือก
ใหญ่
ปากกระบอก
บอกก่อน
ใจเย็นใจเย็นเห็นแล้วเห็นแล้ว ปลากระบอกนั่นน่ะ
ไม่ใหญ่มากเลยกระบอกกระบอก
ไปแล้ว มันเววอ่ะมันมองไม่เห็นมุมเนี้ย มันเววมันมองไม่เห็น รู้ดีจัด เห็นไหมปลากระบอก โดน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 ผ่านจอโดนแล้วใหญ่ไหม ใจเย็นหลุดนั่นน่ะทำอย่างนั้นหลุดนั่นน่ะ ใส่ลูกนั่นน่ะ ไปไปเดินไปเดินไป ไหน โอ้ยใส่ลูก ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตามกันโตครับนั่นน่ะ โดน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  โดนบอกก็โดนด้วยกัน ใส่สวยก็ถึงโล ตีพ่องห่า ใส่สวย <coughs> นี่ครับใส่ น่าจะประมาณแปดเก้าขีดได้เกือบเกือบโลคือเก่า มานอยู่แล้วครับ มาเลิกกระโดน เขาทอง นี่ครับ ตามกันต่อครับนั่นน่ะ ดินใส่กล่องหวานเละที่เบิด ทางนี้แหละ ไป เพื่อได้ยิงใส่ใหญ่ๆครับเพื่อได้ยิงกับพุ่งบอกไว้ก่อนครับไอ้ว่า แถวนี้มันต่อใส่กับน้ำคลองครับนั่นน่ะ มีหอดปลากระบงกระบอก กระบอกกระพงมีเบิร์ดครับนานาบ่ต้องห่วง มีปลาให้เฮายิงหลากหลายครับ ต้นไม้ก็ขึ้นบ่ได้นานาเอ้ยมีแต่แตน พุ่นเห็นรอยอยู่เต็มเลย หมดแดงก็หลายนั่นน่ะหมด ปลาก็หลาย หันข้างตายแถมึง เอ้ยหมดแดง ปลาขี้เก้ง ใส่สวยเลยถือว่าเนาะ โดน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  ปลาขี้เก้งปลาขี้เก้ง หมดแดงยำหมดแดงยำ ใส่สวยใส่สวยใส่สวย ปลาคล่องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนั่นน่ะกินไม่กี่เก่งแบบนี้ โอ้เดี๋ยวผมตกลงแล้วครับหมดแดงยำ โอ้ขี้เก่งไง ขี้ตัง อุ้ย ตัวซ้ำปลานิ่นเลยนั่นน่ะเบิ้ง ถือว่าสวยเลยครับ ปลาเหนือดีครับนั่นน่ะ โอ้ยหมดแดง เมื่อยก็เมื่อยเดี๋ยวไปหาต้นคืนต้นอื่นกันต่อครับนั่นน่ะ ไปตามกันต่อเลย ปลาคอเหมือนขึ้นตายเลย เป็นอย่างปลาคอคือตายบ่หูครับนานาในน้องนี่ ปลาคอขึ้นตายหลายแห่ง เห็นปะ ปลานี่แลนมาไล่ สิกินปลาคอแล้วมั้งนะ เหมือนเป็นโรค ว่านาโดน เอาโดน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 ที่แรกว่าแต่บ่โดน โดนครับนั่นน่ะ ใส่สวยอยู่ เอ้า รู้แล้วครับนั่นน่ะ โดนเหรอ โดนบ่โดนครับนั่นน่ะ โดนโดนโดน บ่แลนเลยตายเลย นี่ครับ ใส่เกือบเกือบโล ที่เรียกนึกว่าบ่โดน ขี้คานแก่ครับ ตัวที่สองปลานิล นี่ครับใส่ มานมานมานครับนั่นน่ะ ที่แรกนึกว่าบ่โดนเงียบๆไปตามกันต่อครับแบบนี้ สัมไม้สัมไม้ ไปนั่นน่ะ นี่ไง ไปแล้วไกลไปไกลแล้ว นี่มาท่าน ใส่สวย โดน โดนครับ โดนมองไหน โดนกลางโต โอ้ตัวใหญ่อีกแล้วนะนะเอ้ย อุดปานเดี๋ยวเดี๋ยวถึงกุกใหม่ นี่ครับนานาใส่อุ้ยโลเทแน่นอนครับตัวนี้ นี่ เข้ากลางตัวเลย ครับ มานมานมานนานะตามกันตัวครับผมเลือดเลือดเลือดเดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนครับเดี๋ยวติดแดงไปครับนานะ โดน โดนโดนเข้าหัว ตายเลยนะน่ะ <coughs> หุ่นมาตุยอยู่ฟังหุ่นหาทางขาม บนใหญ่บันไดตัวนี้ ม่านหาหกขีด นี่ครับมองนี่สามตัวบ่ต้องไปไหนครับหมายเดียวพ่อ เลือกเอานานๆมาเทื่อหนึ่งครับ มานมานมาน ประมาณครึ่งกิโล ไปตามกันต่อครับนั่นแหละ ไป โดน โดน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 เขาป้าเขาป้าต้องรีบดึงต้องรีบดึงต้องรีบดึงใหญ่เขาป้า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  เรียบร้อยเรียบร้อยเขาป้า เขาว่าท่าน กูดึงมวยเขาแค่นั้นแหละ ดึงมวยเขาป้าน เขาว่าท่าน นี่ใส่นานาเอ้ยอ้วนตับเบิ่ง ประมาณเจ็ดแปดขีดนี่เห็นแท้ครับ ยิ่งเขาหัว ตามมันต่อครับ หนึ่งสองสามสี่ ไม้นี่สี่โต ยืนยิ่งได้เรื่อยๆครับเดี๋ยวยับไปบองหันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว บไดยิ่งมองใหม่ใครยิ่งมองเดิมหลาย น้ำก็เริ่มคุ้นละ ตัวนี้ไงตัวนี้ไงตัวนี้ไง หันหน้าให้ โดน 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 วิ่งปืด วิ่งปืด โดนใส่สวย ตัวนี้ใส่สวย โดน โอ้ยเข้าหัวเข้าหัว ปักน้อยเดียวปักน้อยเดียวปักน้อยเดียว เขาแก้ม ทะลุเว้ย เรียบร้อยหันทะลุ จับตัวที่เท่าใดแล้วนะนะเอ้ยเจ็บยับ อย่าดราม่าผมเด้อ ปลาน่ะ ตัวนี้โลแน่ๆครับ <coughs> นี่ ใส่โล อย่าดราม่ากันเด้อครับนานาบอนี่ ต่อจากข้องอีหลีครับนานาทั้งปลาอีเก่งปลากระบอกเซล มันเป็น ไข่ไข่ปลากงกลางสมัยก่อนครับนานาเลือดเลือดเลือดบ่ได้เบิ่งบ่ได้ แล้วบัดนี้เข้าเจ้ามาถาง แล้วก็ มาขุดร่องข้างทางครับมันก็เลยอั่นปลาเข้ามานั่นน่ะไปเดี๋ยวตามกันต่อครับผม โดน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  ฮิว หลังจากเบ็ดกองเบิด <coughs> มาหมายไหมครับ หมายต้นไส้แต่เฮาบ่ขึ้นเฮาขึ้นต้นปาล์มนั่นน่ะ ใส่สวยครับ เข้ากลางตัวเลย ไม้นี่ก็เป็นไม้เก่าๆที่เราเคยมาแหละครับนั่นน่ะที่ว่าเป็นไม้ดิสสมัยแต่ก่อนล่ะแต่ว่าตอนนี้น้ำมันแห้งปลามันก็ค่อนข้างหายากครับ ก็ยังพอมีให้เห็นแน่อยู่ขีดสี่ขีดได้ นี่ครับใส่ปลา คางแดงตับ มาครับนั่นน่ะ เดี๋ยวตามกันตัวเลยนี่ไม้ เป็นไม้ที่สองแล้วครับนั่นน่ะจากไอ้ไม้ที่เข้ามาของคันนี่แบตกล้องเบิร์ด พอแบตกล้องเบิร์ดแล้วกันปลาไม่ค่อยขึ้นเพราะยิ่งหลายๆแล้วมันคุนครับน้ำเพราะน้ำคุนแล้วปลาไม่ค่อยขึ้นบ่อยากกวนให้มันอัน หูเพราะอันเฮากวนหลายๆปลาหูมารอบหลังมันสิบ่ขึ้นให้เฮายิงครับนั่นน่ะ ตัวบ่ใหญ่ครับ เขามาสองสามตัว เขามาเล่นน้ำตื้นครับนั่นน่ะ โดนโดนโดน โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนะน่า อู้ย ใส่สวยครับ บ่ใหญ่หรอกครับแต่ว่า เก็บได้ครับ แลนมาเป็นฝูง โอ้ยอันนี้ก็เครื่องโล่ได้อยู่มั้งครับนั่นน่ะ เห็นแต่เงาเงาลึกๆนี่ คุณผ่านยอด นี่ครับนั่นน่ะ มานมานมานครับ ตัวที่สองของไม้นี่ เฝ้าตั้งนานครับ ทีมงานก่อน ไกลน้ำอยู่มั้งครับ ตามกันตัวครับ ไปเลยเหรอ ไปนั่นน่ะ ง่ายไหม ไปกันโตครับ ไม้นี่มันโตบางโอ้ค่อยขึ้นเอ๊บ เอ้ย ไปเดี๋ยวไปเจอกันไม้ต่อไปครับไปกันเลย กลับมาซ้ำไม้เดิมครับนั่นน่ะ เห็นอยู่เห็นอยู่แต่ว่าลึก ใส่สวยแต่ว่าลึกแห้งนั่นน่ะ กลับมาซ้ำไม้มือเช้าครับโอ้ย ปลาขี้เก่งร้อยเต็มเลย ขี้เก่งอัน น้ำเข้ม ตาย <coughs> มาแล้วครับปลาหลบ เย็น เข้าหัวเอ้า อ๋อยังอยู่ยังอยู่นึกว่าบดนึกว่าบอยู่ เข้าจุดตายครับนั่นน่ะ บ่ได้ดินเลย ใส่สวยครับ ครับนาน่ากราบขออภัยแห้งครับว่างันนี่แปดกล่องเบิร์ดครับ ก่อนที่สามเบิร์ดแล้วครับนาน่า โอ้โหถ้าให้ตัวนาน่าได้เบิ้งบ่ได้แล้วครับเดี๋ยวน่าจะ นี่ครับตัวที่แปดกล่องเบิร์ดว่างันนี่ใหญ่ๆเลยครับ เป็นช่วงบ่ายเนาะจังได้ก็กราบขออภัยแห้งครับนาน่าเตรียมแบตกล่องมาบ่พอครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวนี่อีกสักพักแล้วก็ตัดไปสรุปผลงานเลยครับนาน่ากราบขออภัยอีหลีครับผมเดี๋ยวรอบหน้าจะเตรียมแบตกล่องมาให้หลายกว่านี้ครับนาน่าขอบคุณครับที่รับชมเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานร่วมกันเลยครับ
ไปดูดิ
อืม อ่ะครับนาน่าเดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยงปลาแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาสรุปผลงานร่วมกัน แป๊บนึงครับนาน่า สิบหกโตครับนาน่าของนายยอดอ้าวหนึ่งสองสาม
จะเกินขนา
นี่เหมือนเดิมมันจะเกินนะนะนาน่าเบิ้ง โอ้โห
มันจะเกินขนาด
นี่ครับนาน่า ย้อนแสงแน่เนาะครับนาน่า นี่ครับ
ไอโล
ใส่โล่ล้วนๆครับของอันนาจุยได้สิบสองครับ มือนี้เพิ่นหมานครับของพานยอดได้สิบหก ของเฮาได้สิบเอ็ดครับแต่ว่า คัดใส่ทุกคนครับ นี่เทียบกับเกือบครับนาน่าเกือบไปกลางเลย นี่ครับผมเบิ้งไส้ โหดหมานครับอุปกรณ์ก็นี่ครับมินิเหมือนเดิม ของมือนี้พานจุยเอามินิมาคือกันครับของพานยอดมาเอวยาวเหมือนเดิมครับ โหดหมานนะนาเบิ้งวู้ สุดๆครับนานาเบิ้ง วู้ อลังการ
มินิมินิแต่จี้จ้านะดู
ครับนานา มือนี้ก็สุดยอดอีกแล้วครับเป็นการซ้ำไม้ที่ สุดยอด หวังว่านานาจะมากและชื่นชอบครับขันมากกัดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับนี่ชมหน้าผู้หญิงครับพานยอดครับผม พานจุยครับผม สุดยอดครับ ครับนานามือนี้ก็คงที่ได้ล่ากันไปเพียงสำนีครับเดี๋ยวมือหน้าได้มาซ้ำกันอีกแท้แน่นอนครับไม้นี่
จับได้
ได้ทั้งปลาขี้เก่งได้ทั้งปลากระบอกครับไม้ธรรมชาติแท้แน่นอน ครับจังไดก็ฝาก ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับนานาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ เดี๋ยวให้ผมถ่ายกัน